สอนขวาบนเยอะมากอ่ะ
เขากงมาเขากงมา
สอนขวาบนเยอะนะมีแต่วิญญาณอ่ะ
เนี่ยโอ้ โดดที่พาร์ทเนี่ย
บอกแล้วเชื่อยังขวาบน
เอาให้หมดเอาให้หมด หน้าวับเนี่ยไอ้หน้ากงเนี่ย ลงบับ
ระวังดาบระวังดาบ
คุยอะไรล่ะ
เก๋หมดเก๋หมดเก๋หมด มาลงบับผมหน้ากงมา เอามาซ้ายบนมา สายกลางนะครับ
ซื้ออย่าง
สายกลางไว้นะ
เอาว่าเลยโยนให้
ไม่เลยป่ะซื้อได้
บูมเขามีตีป่ะล่ะมารับพระใครว่างบ้างมารับบูมหน้าวัดหน่อย นั่นน่ะหน้าวัด
เข้าข้างในเลยจ้า
มาแล้วเขามารอแล้ว
ที่ไหนอ่ะเอาตัวมาเหรอ
ใช่
ไอ้สอนซ้ายบนเต็มเลยนะ
อากาศเหรอ
วิญญาณ
กลับสายบนมากลับสายบนมารอลงมาสายบน ป่าอยู่หน้าวาปะ
อยู่ซ้ายบนนี่เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวไปดูให้จ้า
เล่นดูหน้าวาปะ
เฮ้ยหน้าวา
มาขวาบนมามาขวาบนมา ขวาบนมานะไหลขวากลางเลยลงมาขวากลาง
หน้าวามี38เหม่อเลยเหม่อ
มาลงขวาล่างมาขวาล่างมา ขวาล่างนะไวเร็ว มาขึ้นวามาขึ้นวามาขึ้นมาเปิดตัด โดดขึ้นมาโดดเลย โดด หมดดิเก๋หมดดิ เก๋หมดเนี่ยฝั่งซ้ายน่ะ เล่นให้หมด หมดยัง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 ลงมาไว้
ยืนอย่างโง่อ่ะ
เออ มีกลางมามีกลางมาเก็บดิเร็วน่ะ ตายแล้วขึ้นหน้าวาร์ปมานะ
ไปใส่ยา
ให้เขา
อ๋อ
ไล่ตามมานะ
เจ๊ขอกันหน้าหน่อยครับ
ลงมา
มีการฆ่าเองแล้วไม่กันได้ทุบเลย
หน้าวาร์ปมานะ
เต็มตัว
มีกลางมานี่มีกลางมามีกลางมา สาม
ไอ้เฮียมีเฮ้ยมีการมาติดตั้งถึงที่
ตัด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 
ไม่ไงดูดิ
ไป ตัดไปตัดไป ตัดไปโดด
ไม่ดูอ่ะ
ตัดได้นะ ตัด
นี่โทรศัพท์อยู่ที่มึงแน่
เหลือตัดไปเล่นไปเล่นไปโดดเนี่ยเพื่อนยกได้โดด ตัด โดด
ยกดำด้วย
ตัดตัดตัดโดด ตัด ตัดไปโดดเนี่ยอยู่แล้วเนี่ยอยู่ไหม
ตัดให้แล้วฝั่งซ้ายยก
เอาฝั่งซ้าย มา ตัดตัดเขนหมดมาฝั่งขวาหน่อยฝั่งขวา ระวังนะมันจะขึ้นนะระวังมันจะขึ้นนะ มาสาล่างมาลงสาล่างมา ขึ้นมาเลยนะสาล่างขึ้นมาเลยนะเปิดตัดนะเปิดตัดนะหมุนเข้ามาหมุนเข้ามาเล่นในกรงเล่นในกรงเนี่ยตัดได้ยกแล้วโดด
รับฟรีรับฟรี
มา เก๋หมดเก๋หมดเนี่ยตัวเดียวเนี่ยมันอ่ะหันหน้าขึ้นหันหน้าขึ้น หันหน้าขึ้น มาไหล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 สายกลางมาไหลขึ้นสายกลางมาขึ้นสายกลางมา ขึ้นสายกลางมาของเราอ่ะลงบัฟลงบัฟ
เฮ้ยมากับดวงกูไปอยู่
มาลงสามมาลงสามเข้าเลเซอร์เข้าเลเซอร์
กิน
เข้าเลเซอร์มาก
ไม่งั้นก็หลังเลิกงานเขาก็ได้ทั้งนั้นนะ
เอาสิเฮ้ย
มา กลมหนึ่งกลมหนึ่งตัดไปกลมหนึ่งขึ้นนวับมาพวกเราขึ้นนวับมาขึ้นนวับมาเล่นนวับเล่นนวับตัดไปฝั่งซ้ายเนี่ยตัดได้เนี่ยโดด
ไม่เราดูว่ามีอย่างอื่นบ้าง
ทำไมจอ skill ขาวอ่ะ
ลงบัฟครับลงบัฟ
ตัวเดียวเราอินแป๊บนึงทำไมจอ skill ขาวอ่ะ
โอเคครับรอลงบัฟลงบัฟ
เล่นไปเลยก็ได้
ได้ปะ
ต้อง skill เป็นสีขาวหมดเลย
skill พังว่าปะ
แล้วเปลี่ยนเอฟหายดูเปลี่ยนเอฟแล้วก็กลับมา แป๊บนึงนะมากับดวงเรา
แล้วล็อกไปแล้ว
ประมาณไหนที่มันปิดรถได้พอดีอ่ะ
โตน้อย
ครับครับครับ
ถ่ายคลิปอ่ะ
21แล้วนะเขาไม่ไปหรอก
ถ่ายอยู่ครับผม
มาแล้วเข้าแล้วนะ
ขอที่คลิปหน่อยนะพวกมึงใส่ทูวอลหน่อยดิวะ
เราวิ่งสายล่างมา
ได้
สายล่างมา สายล่าง
เรา
มาสายกลางสายกลางสายกลางไว้สายกลางชนชนชนตัดตัดโดนเลยทำมาที่หลังอะโดนเลย สวยเก๋หมดนี้ขึ้นสายบนมาขึ้นสายบนมา ขึ้นสายบนมา
ไม่ก็เดี๋ยวดูก่อนแบบไหน
ดวงอยู่ตรงไหนครับ
มาในกลางมาในกลาง ในกลางเนี่ยลงกลมได้มาตัดได้ตัดตัดไป มาตัด โดด ตัดไปค่อยๆเล่นค่อยเล่น มา ขึ้นตัดไปแล้วเราขึ้นขอบนขึ้นขอบนมาขึ้นขอบนมา ขอบนขอบน ขึ้นขึ้นขึ้นกลมมากลมมาเข้ากลมมาเข้ากลม ในกรงในกรงเล่นในกรงเล่นในกรงโดด โดดเลย เอา นี่โดดต่ำกว่า ออกมากลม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 มา ลงในกลางนะในกลางชนในกลางชนลงช่วยเขาหน่อย เนี่ยเหลือโดดเลยโดดเลยผมโดนดาวบอก โดดสวยลงบัฟลงบัฟขวาบน ลงบัฟลงบัฟลงบัฟไวไวเหลือป่ะขวาบนขวา บน มันเหลือแค่นี้
ขวาบน
ขวาบนนะ
เจ๊
มาลงเลเซอร์มาลงเลเซอร์มา
ดำอ่ะ
ลงเลเซอร์มา กลมสามกลมสามกลมสามแล้วขึ้นขวากลางมา ลงขวาล่างดิ ลงขวาล่างมาเราลงขวาล่างมา
อยู่
นี่มาขับรถอยู่ไหนหาไม่เจอ
ขึ้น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 ตัด แล้วกลมหนึ่งกลมหนึ่งมา กลมหนึ่งกลมหนึ่งกลมหนึ่งชนกลมหนึ่งชนตัดไปเก็บให้หมดตัดตัด เราเล่นเนี่ยกลมหนึ่งไปมาขึ้นนวับมาขึ้นนวับมาขึ้นนวับขึ้นนวับเก็บหมด โดดเลย มาลงบัฟลงบัฟไป
ผมยังระเบิดอยู่ทำเลือด35เต้อะ
ปัดส้มเลยครับ SG เซฟเกิดครับ
เต้เต้ทำเลือด35นะ
ครบยังครบยังครบยัง
ใครไม่มีตี้ไปพยาบาล
มาวิ่งกลางมาวิ่งกลาง
แล้วเราให้ป่า
วิ่งกลางกลมใด กลมใดกลมใดขึ้นชิดเลยขึ้นชิดขึ้นชิดขึ้นชิด
เนี่ยผมอยู่พยาบาลเนี่ย
ขึ้นชิดเจอเลยโดดเก็บเลยหน้ากรงเนี่ยตัดหน้ากรงเนี่ยตัดไปเก็บที่เรามาเนี่ยเก็บ จำต้องเนี่ยมาหลายเข้ากรงมาหลายเข้ากรงมา
ไอ้ด่านี้มัน โอ้เขาวิ่งมาในกรงป่าก็บอกให้ไปพยาบาลแล้วมันวิ่งอยู่ตรงนี้
เข้าไปแล้วผมเข้าไปแล้ว
ตอนนั้นรอตรงนี้ไม่ต้องแบบต้มนะรอตรงนี้นะจนกว่าจะได้ตี
หันหน้าออกนะอย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะ69มานะ ป่าอยู่ไหนอะ
ป่าวิ่งป่าวิ่งเนี่ยป่ามาอยู่นี่เห็นยังป่า
แต่ว่า
นี่ป่าเนี่ย
ระวังนะอย่าเหม่อนะหมัดยืนหลังเปล่าเลยครับ
โอ้ยกว่าจะหากันเจอเนาะ
มาแล้วนะชิดแล้วนะชิดแล้วนะ
เต็มตัว
ตัวนะ ชิดแล้วนะชิดแล้วสองเซตนะสองเซตนะ
อีกสอง
เข้าตัดโดดข้างหลังโดดเลย แต่มันตัดดิเนี่ยสองตัวเนี่ย แค่วิ่งวิ่งเดินขยับยาวไปยาวไปเนี่ย เก็บโดด ตัดไปตัดไปยก
โดนดามแป๊บนึง
ตัดไปโดดเลย
ระวังอีก
เหลือไว้ชุดหนึ่งนะหันหน้าออกหันหน้าออกหันหน้าออกตัดตัดตัดอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งอย่ายืนแค่ skill ตัดไป
ทำได้ได้
ตัดโดดเลยโดดเลย
โอ้ตัดได้สวย
ฝั่งขวาหน่อยมาฝั่งขวาหน่อยฝั่งขวา มาฝั่งขวาเอาให้หมดเอาให้หมด หน้ากล้องเนี่ยโดด มา กลับฝั่งเรากลับฝั่งเรามา เกือบแย่
นิวกับเมื่อกี้ตานิวกับตาเจมใช่ไหม ยืนตรงนี้ระวังเชื่อมเพื่อนนะ ฉันเห็นปั๊บโดนเปิดแล้วมันจะแอดเลยกู
ใช่
ระวัง
ไม่เป็นไร
ยืนตรงนี้ยืนตรงนี้อย่าไปยืนตรงนี้เชื่อม
มาสวยแล้ว
ตรงนี้ได้ไหมเจ๊
ใช่ใช่มันไกลกว่าไอ้ skill ตัดไอ้ skill 1กับ2มันไกลกว่า
เดี๋ยวเองไม่ต้องมา
อย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะ
เปิดเดี๋ยวผมกันนะ
ตอนนั้นอ่ะ
ถึงได้บอกว่าชุดหน้าให้ชุดตรงนี้เปิดดี
กูอัพ skill กูมันขาดไอ้เวน
ชิดแล้วนะชิดแล้วนะ
เต็มตัวเต็มตัว
อย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะชิดแล้วนะ
ใครเขาตายวะ เต็มตัวนะ
ชิดแล้วพี่เจระวังนะ
อุ้ยจะเต็มน่าจะตายแน่เลยเปิดให้ดีนะเปิดดีเปิดดี
โดดตัดไปตัด
ได้
โดดหลังแท่นอ่ะมาหันหน้าออกหันหน้าออกพระเนี่ย หลังแท่นหน่อยหลังแท่นหน่อย ฝั่งขวามาเรามาฝั่งขวาหมดแล้วหมดแล้วกลับที่เดิมมากลับที่เดิมมา
ลูกพาเราทีตรงไหนจ๊ะ นี่หรือเปล่า ตรงนี้เหรออ่ะ
น้อยน้อยลงไปดิเดี๋ยวผมเชื่อมเผื่อผมกันเปิดไม่ได้
โอเคเขาให้เราเฝ้า เด็กเรานะ
เด็กเราเด็กเรา
เกือบโดดแล้ว
เปลี่ยนหมัดยังอ่ะ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วโอ้โหทักงี้เขินเลย
มาแล้วสอนมาแล้ว
มาหันหน้า มาหมัดมาฝั่งนี้บ้างใจตัดนะกระจายตัดนะคิดแล้วนะเงาเงาคนเงาเลยเงา เงา เงาไว้นะ มาเข้าแล้วตัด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 ไปเล่นไปโดดออกมาเลยออกมาเลยออกมาเลยหมดแล้วหมดแล้ว ตัวเดียวเนี่ยในกรงเนี่ย เอาให้หมดเลยเอาให้หมดเอาให้หมด สวยกลับมากลับเข้ามากลับเข้ามา มาเล่นอะไร
ตอนนี้ปักหมด
ไม่ เด้งอย่าง
ตัวแถมเฝ้าบ้าน โอ้จ้ะ โอ้โห บอกตัวแถมเฝ้าบ้านช่วยดูคนดิฉันด้วยนะว่าคนพวกดิฉันนี่มีเท่าไหร่ดิฉันอยู่กิวเดียวนะคะตรงนี้ โซลี่ อย่าไปดู
ขอบคุณคนที่มาวอครับ
เออใช่เติ้ล ปากดีจริงๆดูแบบดูคนดิฉันเข้ากรงด้วยนะคะว่าเท่าไหร่ครับผม